เช้านี้ค่ะตอน 10:30 10 โมงกว่าๆเย้ วันนี้เราจะไป cast wanlovemusic ตั้งใจอยากจะทำเป็นแบบเป็นวงเป็นร็อกเดี๋ยวลง YouTube เอยใดนะก็เดี๋ยวได้10 โมงกว่ากว่าจะมี cast ก็แบบ กี่โมงอ่ะ6 โมงเย็นก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปสักประมาณ4 โมงเพราะเดี๋ยวนัดกับน้องไว้แล้วก็เดี๋ยวแบบจะไปทำบุญก่อนแล้วก็ต้องหมูเตโร ดึงดึงจุดโตโรอะไรอย่างนี้ก่อนนะก็เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ เปิดคอมพิวเตอร์ดูเช็คงานอะไรให้เสร็จก็เดี๋ยวไปดูกันโอเค ตื่นเต้นนะยังไม่มีเสื้อผ้าเลยเหี้ย TikTok ก็ปิดกูแม่ โอเค เดี๋ยวเจอกันโอเคอัดคลิปเดี๋ยวเราจะไป cast พี่มิกกันแล้วเดี๋ยวตอนนี้บีน่ากำลังแต่งหน้าทำผมแล้ววันนี้คือลุคแบบ อาจจะแบบเป็นลุคที่แบบว่าไม่ได้สวยมากเพราะว่าแบบ ไม่มีตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าเพราะว่า อี TikTok มันปิดกั้นโอ้ยคอนแทคเลนส์ก็เจ็บนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูเสร็จแล้วเป็นยังไงทุกคนลุคนี้ได้มาให้ดู นี่ หน้านี้เลย ชุดก็จะเป็น outfit ง่ายๆก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระแม่ ไปวัดแขกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปที่ ดิลิโดสยามนะคะก็เดี๋ยวไปร่วมเชียร์กันไป หญิงขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะเดี๋ยวเราจะแวะไปวัดแขกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปที่ ลิโด เพื่อ cast ของพี่มิกนะเพราะว่าอันนั้นเขา cast 6:30 มั้งลงทะเบียนอะไม่ชัวร์แต่ว่าเราๆนั้นแหละก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะคะว่าดิฉันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ไป นะคะตอนนี้ก็ถึงลีโดสยามแล้วไปรับน้องนาวอุ้ยแล้วหน้าคือเอือดช่ำเอือดไม่เราต้องไปลีโด อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้ดิฉันจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็แค่กลับบ้านแค่นั้นเอง แล้วจะลง YouTube แล้วจะไม่ทำแล้ว TikTok หน่อย จะไม่ทำแล้ว TikTok นี่เราอยู่ที่ลีโดสยามนะคะ ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์มาตอนนี้โทรศัพท์เกิดประโยชน์ที่สุดก็คือวันนี้ อุ้ยแต่พอมันสวยนะแต่พอแบบเอามาถ่ายจริงๆดูเป็นคุณน้าอยู่ ได้
ดูเป็นคุณน้า
ใช่ไหม
ดูเป็นคุณน้าความหมายแล้วคนนี้เท่าไหร่
จริงเหรออ๋อดูเป็นคุณน้าไม่ได้ต้องแบบ
คุณน้าแบบสับกัน
ใช่ หน้าพี่ปีน่าก็ค่อนข้างที่จะจึ้งหน่อยนะคะ ใช่ ก็วันนี้เจอกันนะคะที่ ลีโดสยามนะคะวันนี้เหลือเงิน54 บาทถ้วนเพราะว่าโดนจุ๊บค่าที่จอดรถไปละ40ไม่เป็นไรพี่ขอน้ำสักแก้วหนึ่งก็พอวันนี้ น้อยมากกับหญิงวิน้องนาวให้น้องนาตัดดีกว่า ส่ง footage ให้น้องนาแล้วบอก แล้วมันอยู่ตรงไหนเหรอน้องนา
และพี่ไม่น่าก็จะไม่เห็น
อาคารมันอยู่ตรงไหนเหรอ อีที่เขา cast ไม่แล้วมาโคตรเร็วนะสุดท้าย ตุ๊บเพราะอะไรรู้ปะหาทางเข้าไม่เจอ ก็อยู่ที่สยามนะจ๊ะทุกคน ก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะ อุ้ยในนี้สวยมากน้องนา หน้าพี่สวยมากพออยู่ในไฟเห็นไหม แสงมันจะช่วย นี่เราเข้าไปปะอ่ะเข้าไปก่อนก็ได้ปะปะปะ อยากได้เสื้อสักตัวได้ปะซื้อแล้วก็ใส่เปลี่ยนแม่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่อยากใส่เดรสเลยมันรู้สึกว่าแบบมันเวอร์ไปอ่ะ นี่น่ารักมากเลย น้องนาเราไม่ค่อยมาเดินที่นี่กันเลยเนาะ
โอ้โหจะเอาเวลาไหนไปเดิน
บางทีแบบพักเที่ยงเนี้ยพักเที่ยงมาเดินโอ้โหรวยมาก รวยชิบหาย
ไม่เดินออกข้างนอกก็หมดแล้ว
เออมันต้องเราต้องมาเดินที่นี่บ้างแล้วเดี๋ยวสามีฉันมาก่อนฉันจะพา
ไม่ใช่ของคาริโด
เหรอ ไปเราไปกันต่อ ไหน ผู้พิการเหรอ
ลิโด
น้องนาขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม พี่รู้สึกพี่
ลิโดสาม ลิโด
มันให้ขึ้นบันได เราต้องขึ้นบันไดปะ ไปไปเถอะ
เขาน่าจะไม่ได้เอาไปข้างล่าง อ่านน้ำหน่อยค่ะ
ตอนนี้กี่โมงยังมีเวลาอยู่นี่ใช่ปะ ปังมากเลิศไหมน้องนา
เลิศมาก
ใช่ไหม อย่าให้พูดเยอะ เข้ามาในแอร์ดิ จมูกพุ่ง ไปทำจมูกตามได้นะคะที่ Century Clinic สปอนเท่านั้น ไปทำก็ได้ มันเหมือนวันที่เราไปถ่ายของนีเวียเลยอะ <laughs> นึกถึงวันที่เราไปถ่ายนีเวียจำได้ปะ แล้วโดนแกงไปหมดเลยแล้วก็วีนฉันก็วีนฉ่ำอีป้าแม่บ้านก็คืองงไปหมดว่าคนนี้เขาคือใครเขาวีนแล้ว
มองคือมองแบบตาไม่กระพริบเลยมองแบบ มองอยู่งั้นแบบตา
เฮ้ยอย่างเงี้ย ไม่แล้วพี่อยากมีความรู้สึกจับสังเกตได้ว่าด้านหลังของพี่อะมันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างในการแบบ จ้องมาด้วยความรุนแรง
มองเหมือนเรา mark จุดในตัดต่อไว้อะที่มันจะ
น้องนาเหมือนเราอยู่ในเขาวงกตเนาะ Nice เราต้องถามใครดีวะ ไปไหนดี ฮอมอยู่ตรงไหนวะ
นี่ค่ะลิโด
เธออย่าแกล้งฉันได้ปะฉันหน่อยนะ
พี่ดาวมันยากเป็นแบบ
ฮะ ถ้าแกล้งฉันฉันหน่อยจริงๆด้วยนะ ฉันไปวีน Apple Store นะอยู่ตรงแถวๆเนี้ย
ตามใจพี่ชอบปะ
นุ้ยไม่ได้ ฮออยู่ไหนวะ นี่ไงน้องนา
เราไม่มี insert ตรงนี้เลยเหรอคะ
ไป อีเวนต์เขาบอกว่า event hall ต้องดาวเหรอ กูงงไปหมดเลยตอนเนี้ย มันยะไม่พี่มาครั้งล่าสุดเมื่อปีกว่า มากับเพื่อน ตอนนั้นมาน่าจะมาเป็นแบบเป็น support ให้กับทีมอะไรวะตอนนั้น มาเป็น support stylist นี่แหละ มาทำสไตลิสต์ช่วยกับพี่ เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้เนาะ หน้าเสร็จแล้วก็จะได้ไปซื้อน้ำ มีใช่ปะ นี่ไง เราจะกินข้าวเราต้องการนี่แหละ ชาเขียว แอปเปิ้ล เปรี้ยวๆหน่อย
หนูจะกินโซดา
อือฮึ เชี่ยมาก ชีวิตดาราสาว กลับมาแล้ว มันอยู่ตรงไหนนะ น้องนามอยู่ไหนวะ เราถามพี่ยามก็ได้ปะ
ฮอ3อยู่ตรงไหนคะ
นี่ไง ข้างล่างกัน
โอ้โห ไม่รับประกันว่าจะเห็นนะคะ เพราะต้องดูทางก่อน <laughs> ไม่งั้นน่าจะหงาย นี่
ออดิชั่นอยู่ห้องนี้เหรอ
หนูน่าจะเข้าไม่ได้นะคะพี่ปีน่า
จริงเหรอ น้องนาเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่รู้
คุณจะเข้าไปคนเดียวเหรอ
หรือเปล่าคะ
มาก่อนมาก่อน
อุ้ยเราน่าจะถ่ายไม่ได้หรือเปล่าคะบอกคนดูกันค่ะว่าขอไปก่อน
ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออดิชั่นมาแล้ว
วิ่งไปค่ะวิ่งไปเลย
มันใช่ใช่ไหม น้องนาเราต้องไปตรงไหน มาออดิชั่นนะ ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินตรงไปเลี้ยวซ้าย อ้าวแล้วเรามาทำอะไรอันนี้มันค็อกเทล มันลีโอค็อกเทล เกมเวอร์ พี่ไม่น่าพกอะไรมามั่งหนัก
เขาบอกว่าเลี้ยวไปไหนนะ
มาก มัวแต่ขำ หนักมาก แป๊บนึงนะคะ โอ้สู้ชีวิตมาก ถ้าพี่บีน่าได้เดบิวต์ใช่ไหมคะพี่บีน่าต้องให้แบบว่าเปอร์เซ็นต์หนู 50%
น้อง ไม่ตอนนี้ที่อิวเอาอิวเอาอยู่อะยังไม่รู้นะว่าควรต้องไปออดไหนหรือเปล่าไม่
ไม่ทันแล้ว แล้วกล้องสั่นมาก
ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ น่าจะไม่ใช่นะคะพี่
งั้นมันต้องไปตรงไหนอ่ะ ถามใครได้บ้างวะ เราต้องถามใครดี นี่ก็ record ตลอดเลยเนาะแม่นี่ก็
ถามคนขายน้ำไหมคะ
เราลองถามเขาดูไหม นี่ ปังมากหล่อนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรารอเวลาก่อนนะเดี๋ยวรอเวลาเข้าไป cast ตอนนี้นะคะคนเยอะมากเราได้หมายเลข555แล้วคือแบบ ตื่นเต้นนะแล้วแบบว่าเอ๊ะจะยังไงต่อดี เต้นเพลงอะไรร้องเพลงอะไรดี เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะโอเคไหมแล้วก็ จริงๆก็คิดว่าไวมากนะเพราะว่า หันไปเห็นน่ะเซตหนึ่งใช่ไหมก็คือเสร็จแล้ว แล้วไม่ก็ถ่ายรูปแบบแชะแชะแชะสามแชะจบใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ ชิวๆได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการออดิชั่น wanlovemusic วันนี้นะคะก็
มืดมากเลยค่ะ
สว่างยังคะ
อ๋อนี่สว่าง
อุ้ยแต่มุมข้างหลังสวยมากตรงที่น้องนายืนย้อนปะ
ไหนลอง อ๋อสวยสวย
อ่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเข้าไปร้องเรียบร้อยออดิชั่นเมื่อกี้เขาให้ออดิชั่นแบบเป็นกรุ๊ป เราก็คิดว่าเราคงเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้เข้าพวกตรงนั้น <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็มาทำแล้วเพราะว่าแบบไม่ได้พลาดโอกาสอะไรก็มีโอกาสได้มาก็มานะก็
หลบหลบหลบ
ฝากทุกคนติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะทำเรื่อยๆแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอกลับก่อนตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งแล้ว
จะสองทุ่ม
กว่าจะขับมอเตอร์ไซค์กลับถึงห้องก็ประมาณ4 ทุ่ม นะ ก็ ไว้เจอกัน
โอ้โหบ้านอยู่ <laughs> อยุธยาเหรอคะกลับถึง4 ทุ่ม
ก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคลิปเนี้ยจะโพสต์ลงใน YouTube แล้วก็อีกคลิปที่แบบตัดแล้วจะลงใน TikTok นะคะก็ฝากวีน่าไว้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเราก็จะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งแล้วก็รักทุกคน
บ๊ายบายค่ะ